안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้า ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel นะคะ วันนี้นะคะ Genshin Impact ก็มีการอัปเดตเข้ามาเนาะ น่าจะเป็นอัปเดตเมื่อวานแล้วล่ะ เพราะคลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่นางมานะคะหนึ่งวันเนาะ ก็จะเป็น quest นะคะ นี่ quest โลกนั่นเองตามหา Vishap นะคะ พูดผิดขออภัยนะคะทุกคน ถ้านัดพูดชื่อภาษาไทยออกเสียงภาษาอังกฤษชื่อเมืองหรือชื่อตัวละครตรงไหนผิดไปก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเนาะว่า quest นี้มันให้ทำอะไร เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เกิดเหตุผิดปกติขึ้นที่ท่าเรือหลี่เย่ ว่ากันว่ามันเกี่ยวข้องกับ Geovishap นะคะ monster ที่ปรากฏอยู่บันทึกโบราณ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของกิลด์นักผจญภัยแห่งหลี่เย่กำลังจะส่งคำร้องเร่งด่วนไปยังนักผจญภัยทั้งหลายเพื่อทำการตรวจสอบสถานการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นโดยละเอียดนะคะ เวลาที่เหลือ 7 วัน อุ๊ย 7 วันหรอ มา 7 วันเลยดิ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนางแล้วนะคะเราไปคุยกับนางดีกว่า มุ่งสู่ดวงดาวและก้นเหวยินดีต้อนรับนักผจญภัย ฉันรอเธอมาตลอดเลยล่ะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอคะ อ๋อ มีเรื่องเร่งด่วนน่ะ ช่วงหลังมานี้ทางกิลได้รับ ข้อมูลเกี่ยวกับการพบเห็น Geovishap เข้ามาเพียบเลย Geovishap ที่แต่เดิมมักจะปรากฏอยู่แต่ในบันทึกโบราณ ไม่ว่าจะทำไม ไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆก็ถึงโผล่ออกมาได้ ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูเหมือนกับ Geovishap แต่ว่ามันมีนิสัยดุร้าย และมีพลังทำลายล้างที่สูงกว่าหลายเท่า ช่วงนี้หลายคนชอบไปชมวิวกลางแจ้งอันเงียบสงบแล้วก็ปล่อยโครม ถ้าเกิดไปเจอกับ Geovishap แล้วก็ฉันน่ะไม่อยากจะคิดเลย แล้วที่แย่ก็คือพวกนักผจญภัย พากันไม่ว่าง ก็เลยทำให้ทางกิลหลี่เย่อยู่ในสถานการณ์ที่ขาดแคลน กำลังคนอย่างหนัก แล้วทำไมไม่ไปขอให้ทหารเขาช่วยล่ะคะ เรื่องขาดกำลังคนน่ะ ทางกองทหารเองก็เหมือนกันแหละ การรักษาความสงบเรียบร้อยของ ประชาชนก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน พอนึกถึงผลงานช่วงหลังมานี้ของเธอที่มีกับทางกิลด์ฉันก็เลยคิดว่าคนเดียวที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างพอใจก็คือเธอ เอาเถอะนะคะ ไหนๆก็เป็นเรื่องด่วนแล้วฉันจะทำก็ได้นะคะ อุ๊ยขอบคุณนะ ก่อนอื่นเลยที่ต้องทำก็คือสำรวจร่องรอยของ Geovishap แล้วก็ไปตามจนถึงที่อยู่ของมัน คิดว่าเธอน่าจะเคยทำคำขอส่งออกไปสำรวจ ของทางกิลด์แล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจัดการเบาะแสของ Geovishap ให้เป็นรูปแบบที่คล้ายๆกันเรียบร้อยแล้ว อย่ามัวช้าเลย พวกเรามาดูกันเถอะ พูดเร็วนะคะทุกคนลิ้นพันกัน อ๋อ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ออกสำรวจ7วันเนาะ มี quest ระดับ S นะคะ ระดับ A แล้วก็ระดับ B นั่นเอง มีไพมอนเหรอ มีไพมอนได้ทุกอันเลยเหรอ และแน่นอนนะคะ เวลาล่าต่อไปอีก3ชั่วโมง ไหนๆขอลองระดับ S ก่อนนะคะ ทุกคนมันบอกว่าอะไร มีข่าวลือ ว่ากระดานเศษกระดูกของ GOV Chat นั้นเป็นวัตถุดิบชั้นยอดในการสร้างอาวุธและชุดเกราะ ดังนั้นช่างตีเหล็กจึงได้มา ที่นี่เพียงลำพังโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเอง แต่พฤติกรรมแบบนี้มันอันตรายเกินไปรีบพาเขากลับมาเร็วเข้า โอกาสชนะหรอ ต้องใส่ทีม ไฟน้ำแข็งใช่ไหม อุ้ยแค่นี้ก็ 100% แล้วปะ ไม่ต้องเอามาหรอกเพื่อนเนี่ย ไหนไหนขอเรียกดูดิ ไม่ต้องก็ได้นะคะ เอาออกจากทีม แค่นี้เราก็ 100% แล้วไหนไหนจะเห็นด้วย เอาเป็น นี่ นี่ละกันเนาะ 100% เหมือนกัน โอเค โอเค อ่ะ ส่งสำรวจค่ะ ต่อไป A นะคะ เราส่งได้สูงสุด4ครั้งใช่ไหม โอเค ไฟ แค่นี้ 100% แล้วทุกคนไม่ทำอะไรเยอะ อ่ะ ไป 2ตัวนางไป ต่อกับปีลุก ต่อไปก็อันนี้ อุ้ยลืมอ่าน quest เมื่อกี้อ่ะ ไปอ่านก่อน อ้าว ไม่ได้อ่านแล้วทุกคน ไม่เป็นไร อ่านนี้ก็ได้ ภัยร้ายในความมืด พวก Vishap นะคะ สามารถซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่แคบๆ หรือที่ปิดสนิทได้ ซึ่งบริเวณนี้เคยมีคนหลายคนถูก Vishap นะคะ โจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่นักผจญภัยน่าจะมีประสบการณ์ในการรับมือกับอันตรายที่แฝงอยู่ในความมืดแบบนี้ ดังนั้นจึงเหมาะสมมากที่จะ เป็นคนไปจัดการเรื่องนี้ มีแต่น้ำกับน้ำแข็งเหรอชีวิต คุณพี่จะไม่ให้หนูใช้ธาตุอื่นเลยเหรอ ไปแต่แล้วทุกคนไม่ถึง ต้องยืมกันอยู่ของคุณ ไอ้เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรนะลืมไปละ เริ่มสำรวจไปค่ะ เหลืออีกอันนึง ไว้อันนี้มีสมุด ต้องช่วงนี้ขาดแคลนนะคะ ไฟปั๊บปั๊บ โอ้ย100ได้แฮะ อ่ะไปค่ะ สำรวจ นี่ก็มีเวลานะคะ อันนี้ถ้าเป็น S ก็ 12 ชั่วโมง A ก็ 10 ชั่วโมงนะคะ ส่วน B ก็ 8 ชั่วโมงนั่นเอง อันนี้เป็น quest อะไรอ่ะ หลัง 3 ชั่วโมงหรอ จะเปิดให้ล่าอะไรอ่ะ ไปตีบอสหรอ น่าสนใจดีนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยไปกัน เสร็จแล้วทำไงอ่ะ ไม่ซูมมาตรงนี้อ่ะกันนะทุกคน เดี๋ยวหามุมก่อนนะ โอ้ยทุกคนทำไมมันมาซูมอย่างนี้อ่ะ คุณพี่จะมาซูมหนูอย่างนี้ไม่ได้นะคะ อุ้ยทุกคนมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ บั๊กเหรอ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนแบบนี้ก็แบบนี้ อาจจะเป็นเพราะแบบเราเป็นอะไรนะนายดิโอน่าเนี่ยมันเตี้ยไงทุกคน มา ที่แตกต่างจากการส่งไปออกสำรวจ ทั่วไปก็คือครั้งนี้ทางกิลได้เริ่มขั้นตอนการสำรวจในช่วงแรกไปบ้างแล้วล่ะ ถ้าการเตรียมตัวตามข้อมูลที่มีอยู่ที่นี่ก็เหมือนกับสำรวจไปแล้วครึ่งหนึ่งนั่นแหละ ตามเวลาที่กำหนดและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นทางกิลได้ แบ่งการสำรวจเหล่านี้ออกเป็นระดับต่างๆ ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ รางวัลก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้น ถ้าจัดการเรียบเรียงเบาะแสทั้งหมดที่มีก็น่าจะสามารถตามหาไปถึงจุดตำแหน่งของ Geovishap ได้นั่นเอง แล้วจะจัดการพวกมันเท่านี้ก็จบเรื่องแล้วเหรอคะ จริงสิ ทางกิลจะทำการอัปเดตข้อมูลทุกวันในตอนที่เธอ กับเพื่อนออกสำรวจ ฉันเองก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้การสนับสนุน ถ้างั้นเธอก็ช่วยจัดการให้ Geovishap ทีนะ สู้ๆล่ะ มุ่งหน้าสู่ดวงดาวและก้นเหว ทำไมต้องดวงดาวและก้นเหววะ จะพาฉันไปโดดเหวตายเหรอ นี่มันเป็นคำเปรยที่แบบนี้มาแต่ เริ่มเกมนะ น่าสงสัยจริงๆ เดี๋ยวละ อุ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆ อุ้ยทุกคน ฉันบั๊กเหรอ อะไรอะอยู่ดีก็บั๊กทุกคน ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจจริงๆ จบแล้วเหรอ quest นี้ หง่อย คุณบั๊กเหรอนี่ ฮะ แปลกอะไร ฉันไม่ได้แปลกซะหน่อย นี่ เป็นเลย นี่นี่ นี่นี่ นะคะ โอ้ย ต้องทำตัวเป็นน้องแบบดีโอน่า น่ารัก น่ารัก <laughs> มีตัวโอยเลยนะคะ ดีโอน่า หนูชอบมากเลยตั้งแต่ไปดูพรีวิวมาแล้ว ก็คือรักน้องกับเพลงธีมน้องมาก <laughs> โอ้ย ดูดิ เสียงน้อง โอเคค่ะ สำหรับ quest นี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็ มีการอัปเดตให้ส่งตัวละครออกไปสำรวจนะคะ เพื่อตามล่าหา Geovishap นะคะ ก็มีไพมอนให้มีของต่างๆให้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมาส่งสำรวจกันนะ มีเวลาอยู่รีเนาะ ถ้าเราอยากได้แบบ วันหนึ่ง วันหนึ่งเท่าไหร่วะ วันหนึ่ง2รอบใช่ไหม ก็ต้องตี 3ปุ๊บก็มาส่งเลยนะคะ แล้วมันก็รออีก12ชั่วโมง แล้วก็จะรี แล้วก็มาส่งแล้วก็รออีก ก็ประมาณนี้แหละมั้ง ก็น่าจะได้ครั้ง2ครั้งต่อวัน นั่นแหละค่ะ มาช่วยเราเปิดหาหูเต่าเกลือ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMA Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันที่ Facebook AjumMa Channel ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากติชมหรือคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง